Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Wanna get to know you, tell us how are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's bring it all together. How are you doing?
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมเพิ่งสั่งสินค้ามาหนึ่งอันนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นของชิ้นราคาถูกมากเดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไรกันเนาะนะครับเป็นตัวล็อกโทรศัพท์สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งเป็นแบบที่ตอนแรกผมเองที่ได้มาเนี่ยก็ไม่ค่อยชัวร์ว่ามันจะดีหรือเปล่านะแต่นี่คืออันที่สองนะครับ ที่ผมสั่งครับ ดูหน้าตาคือแบบนี้ครับ ฟืบ มองนี้ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรครับฉีกให้ดูครับ ฟ้าฟ้าฟ้า มันคือตัวจับโทรศัพท์แบบยางครับผม อุ้ย โอ้โห ดู มันเป็นยางครับ เห็นไหมครับ ยึดหยึยได้ทั้งอันนะครับ แบบนี้ นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะคือใช้คล้องรัดปกติโดยการสอดขึ้นมาจากด้านบนแบบนี้นะครับ ก็จะมีสลักตรงนี้ เราก็ดึงให้มันยืด ปึ๊ดออกแบบนี้ แล้วก็สอดออกมานะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมใช้ในตัวของ Forza สามห้าศูนย์ เห็นไหมครับ ผมมีอยู่อันหนึ่งหน้า อันนี้คืออันที่สองนะครับ แล้วผมก็จะมาใส่กับเจ้าเวฟปาวาของผมอันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วผมมีอันนี้ ซึ่งตัวนี้ ก็ใช้มานานแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบหัวบอลนะครับ ให้ดูปึ๊บ นี่ เป็นหัวบอลแบบนี้นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะครับ หัวบอลตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นคราบกาวตรงนี้นะครับ อ่ะ มาดูนะที่ผมเปลี่ยนเป็นใช้แบบยางแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ อุ้ย เพื่อนๆหลายคนเห็น first impression ก็จะรู้สึกว่าสัมผัสแรก เฮ้ย มันจะบ้าเหรอ มือถือ ใส่แบบนี้ไปก็พังเลยครับ หลุดแน่นอนครับ แล้วก็มือถือ ราคาแพงๆ มันก็จะหลุดนะครับ จริงจะบอกว่าทรงที่ผมซื้อเนี่ย มันจะเหมาะสำหรับตั้งแต่ Samsung ที่มีหน้าจอ ประมาณ S Series S นะครับ พวก S ขึ้นไป เอส สิบ เอส เจ็ด เอส แปด เอส เก้า อะไรเงี้ยที่มันใหญ่กว่า iPhone เอส อี อ่ะ มันจะใส่ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยตัวกล้องที่ผมถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้คือกล้อง Samsung เอส สิบ นะครับ ซึ่งผมก็ใช้สำหรับการเดินทางกับเจ้า Forza สามห้าศูนย์ อันนู้นซึ่งใส่มาเดินทางมารวมแล้ว <laughs> สิริรวมแล้วเกือบ หกพัน โลครับเจ้า Forza ก็ไม่หลุดนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูติดตั้งกันนะครับ ว่ามันหน้าตาการติดตั้งเป็นยังไงดูนะครับเวลามาใส่ครับก็จะง่ายๆนะครับ ก็คือเอาอันนี้สอด เดี๋ยวผมจะขยับเจ้ามินเนี่ยนก่อนนะครับ เอามินเนี่ยนมาอยู่ฝั่งซ้ายสุดนะครับ เราเอามือถือนะครับ สอดใต้ด้านล่างขึ้นมา นี่ จะมีตัวล็อกข้างล่างนะครับ แล้วเราก็สอดใต้ช่องด้านนี้นะครับ เข้าไป พอดึงเข้าไปจนถึงด้านในมันจะมี อ่า ต้องดึงสายตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นเหมือนเข็มขัดนะครับ พอตรงนี้เป็นแง่งที่ล็อก นะ น่าจะเห็นอยู่นะ ดึงขึ้นมาถึงจุดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะทำการคลอดึงให้มันล็อกให้แน่นนะครับ ปึ๊บ นี่แบบนี้นะครับ ขนาดว่าผมถือกล้องข้างนะ ยังทำได้เลยนะ <laughs> เสร็จแล้ว เท่านี้ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันก็จะ ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอา มือถือมาใส่ให้ดูครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกกันว่าอันเก่าเผอิญผมก็ยังถอดออกไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีตัว ยู เอส บี ชาร์จอยู่นะครับ ทีนี้มันมีคำถามว่า อ้าว แล้วมีอันนี้แล้วเพื่อนๆ แล้วผมจะซื้อนี่ทำไมเพื่อนๆคงมีคำถาม ไอ้ตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันคือมันก็ เป็นโลหะนะ แล้วความเข้าใจแล้วคือว่ามันก็แน่นดีใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้คลายแบบนี้ แต่เวลาขับไปขับมามันจะกระแทกไปมันจะ ค่อนข้างที่จะแบบพอโทรศัพท์ที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆ มันจะแบบพับลงพับขึ้น ซึ่งแบบ มันเสียสมาธิมากเลยนะในการทำงาน เพราะว่า ตัว แข็งของมันเนี่ย มันจะทำให้ผมจะต้อง บางทีนะ หมุนไปหมุนมานี่ เพื่อนๆจะเห็นเศษ นี่คือพวกกาวร้อน พวกกาวที่ผมมานั่งมานั่งหยอดไอ้ตรงบอลตรงเนี้ย ไอ้หัวบอลตรงนี้เนี่ย มันก็จะแบบ ไม่ชัวร์พอเราบิดซ้ายบิดขวาปุ๊บน็อตตรงนี้คลายอีก ก็แบบมันหงุดหงิดในการใช้งานพอสมควรนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะ ขยับไปอยู่ริมนี้สุด แล้วผมก็จะขยับขยับตัวมือถือเนี่ย อาจจะเดี๋ยวดูวิธีนึงว่าจะขยับจัดเรียงยังไง แต่ว่าคร่าวๆเนี่ยซื้อมาใหม่เนี่ย ข้อดีของมันก็คือตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นยางครับ เวลาเพื่อนๆเราเอาตอนแรกผมก็ ไม่โอเคนะ แต่พอได้ลองใช้เอามือถือมาใส่เนี่ย มันก็คือเสียบเข้าไปตรงนี้ฟึบฟึบเกี่ยวนะครับ มันก็คือค่อนข้างที่จะ ให้ตัวเวลาที่อ่ามันสะเทือนครับ และความที่มันเป็นยางนี่แหละ มันนุ่มนวลครับ มันจะเกาะมือถือเราแบบ แน่นดีมากๆเลยนะ แล้วก็เวลาใช้งานจริงๆเนี่ย จะยกเลิกจะไม่ใช้ก็ดึงปลั๊กออก แล้วก็ปลิ้นซ้ายขวานะครับ แล้วก็หยิบออกมาเลย แต่พอเป็นอันเนี้ย พอเราจะถอดออกคือต้องมาหมุนหมุนหมุน พอจังหวะที่หมุนเนี่ยเพื่อนๆต้องกะให้ดีนะ พอมันจะคลายปุ๊บเนี่ยมือถือมันจะเริ่มหลุดออกมาจาก รถนั้นเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะ ถ้าจังหวะที่เราขับอยู่แล้วเราเกิดจะเป็นต้องหยิบมือถือขึ้นมาจริงๆ อันนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ ก็คืออันเนี้ยจะหลุดง่ายกว่า แต่พอเป็นแบบนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะแบบ มันให้ตัว ข้อดีของมันคือการให้ตัวของมันอะเดี๋ยวไปดูตรงฝั่งของ Forza จะเห็นชัดกว่า แต่ถ้าเอามือถือมาใส่นะครับ มันจะค่อนข้างที่จะให้ตัว ได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ผมใช้กับเจ้า Forza เนี่ย ค่อนข้างที่จะ เนี่ยขับไปนะเต็มที่นะ เวลาสะเทือนมากๆนะมันก็จะแบบแค่เนี้ย ซึ่งมือถือก็จะไม่หลุดนะครับ เพราะมันก็จะตึงโดนตัวนี้ดึงแน่นอยู่นะครับ นี่ตัวนี้ใช้มานานก็ยังยังไม่เสื่อมนะครับ ซึ่งมันราคามันหกสิบกว่าบาทเอง โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆนะ ก็เอาสั่งมาใหม่นะครับ ก็เอาติดที่มือถือนี่แหละ แล้วก็ราคาไม่แพงหายไปก็ยังไม่เศร้ามาก วางมือถือตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องใช้ที่ชาร์จของเจ้าตัวนี้เหมือนเดิม โอเค คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ นี่ทั้งสองตัวเลยนะ ทั้ง สามห้าศูนย์ ผมก็ใช้นะครับ แล้วก็ตัวเวฟ ก็ใช้เช่นกันนะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาตัวจับมือถือนะ ถ้าเป็นพวก iPhone เอส อี จะเล็กไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ใส่ได้ แต่มันก็จะหลุดง่ายนะครับ ขอให้ไซส์ใหญ่กว่า iPhone เอส อี นะครับ นี่ตัวนี้ แต่ก็มันก็ได้อยู่นะ แต่ถ้าสะเทือนแรงๆเนี่ยมันก็ โอกาสจะหลุดแต่มันคงไม่ขนาดนี้นะครับ นี่ ขอให้ใหญ่กว่านี้ก็จะโอเคเลยนะครับ เอส อี จะฟิตน้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ดึงลงมาเยอะๆก็ ต้องแบบเนี้ย ได้อยู่ อันนี้ก็ยังได้อยู่นะ นะครับ ความให้ตัวของมัน นะครับ ครับ มันก็ไม่ได้หลุดนะครับ เห็นไหม สะเทือนมันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะไม่เงยเงิบไปแบบนี้ อย่างนี้นะครับ โอเคเลยนะ จ้ะ
Ready to go. How are you doing, girl? How are you doing, boy? What you know you tell us. How are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's bring it all together. How are you doing tonight?